เป่าของน้อยได้ไหม
นะได้เดี๋ยวให้แม่จุดให้ครบทุกคนก่อน
อ่าวันเกิด
เข้าใจไหมแม่จุดให้ครบทุกคนก่อน
วันเกิดตุ๊ตู่น้องไตตัน น้องโตโน่นี่น้องไตตันนี่น้องโตโน่นี่ตุ๊ตู่ ชื่อพ่อไม่เหมือนเขา
แม่ ติดแล้ว
เราจะเพิ่งเป่าดิ
เพิ่ง
แล้วพ่อแล้วพ่อเปิดเพลงก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาตกแล้วมา
เอาอวยพรให้แม่ยังไตตัน
มันตกแล้ว
กราบตักแม่ย่าง
อ้าว อวยพรให้แม่ยัง
เมื่อเช้านี้น้องกราบตักแม่แล้วนะ
อ้าว
มา เร็วๆจะได้ปั่นจะได้กิน
เอา
เนาะทำไมเป็นแบบนั้น
ก็อวยอวยพรให้แม่ก่อนเด็กจะใครจะเพิ่งเป่านะ
ไม่เอาเหี่ยว
แล้วพ่อให้บอกให้เป่าค่อยเป่าโอเคนะครับโอเคไหมครับ
อย่าเป่านะ
โอเค อ่าบอกพี่ตันที่พี่ตันอย่าเพิ่งเป่านะ
อย่าเพิ่งเป่านะ
ครับผม
อวยพรแม่ก่อน
ไม่ไม่สนครับกินอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ
มันตกแล้วแม่ มันตกแล้วอ่ะ แม่มันเหนียว
อ่ะลองเพลงก่อนลองตามเพลง To you Happy birthday to you อย่าเพิ่งอ่ะหนูลองตามเพลงก่อน
ไม่ได้เป่า เพลงอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
อ้าวตู่มารับเป่าแล้ว
แม่มันเหนียวแล้วมันละลายแล้ว
ไตตันมารับเป่าลูก
อ่า
ละลายเปล่า
อ่ะอันโนลองเพลง
ไตตันไปใกล้ๆไหม
Birthday Happy birthday เดี๋ยวจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ จุ๊บแม่
เอ้ย
อ่ะมันเหนียว
ไหนเดี๋ยวตั้งจุ๊บแม่ยัง
อ่ะมันละลายแล้วแม่มันละลาย
เออเดี๋ยวกันเพลงแล้ว พี่ตันมา
ยังยัง
มานี่
อ้าวจำตัวเร็ว
อะไรละ
อีกรอบหนึ่งนี่อ้าเปล่า
เปล่า
อ่า
อ้าวอ้าวอ้าวน้ำลาย โอ้ เร็วพี่ตันมา อ่าเร็วเดี๋ยวพี่ตันมาช่วย ว้ายน้ำลาย
เอาเป่าเป่าตัวเป่าดิ
เอาเปล่าเร็วเร็ว อ่าพี่ตันเปล่าอ่า ว้ายเดี๋ยวพี่ตันหมดแล้วเอาลูก
โอเค
เย้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเอา bye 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 เลย
บาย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  บายบายก็บายจุ๊บจุ๊บเลย
bye bye กล้องแล้ว bye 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 ดู bye bye เอาไททัน bye bye
ตัวโน้ต สลังแง
bye bye ไททัน โอเคโอเค
ตัวโน้ตกับสลังแงย่างสลังแงให้ลูก
พลังแง่หน่อยพลังแง่
สลังแง
ดูสิ